สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป้จะมาเล่าให้ฟังนะทุกคนว่าการที่เป้ไปทำงานทำความสะอาดเนี่ยเป้ใช้วุฒิอะไรไปสมัครนะแล้วก็ขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันยากมันง่ายแค่ไหนแล้วค่ะทุกคนการทำงานทำความสะอาดที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมันต้องทำสะอาดเบอร์ไหนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเป้จะเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังนะเพราะว่าเป้เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้เนาะแล้วก็ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยก่อนที่เป้จะไปเล่าให้ฟังนั้นอย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาติดตามเป้ใหม่อย่าลืมกด subscribe ไว้นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เป้จะเอามาลงให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่างานทำความสะอาดเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะทุกคนเป้ก็จะเริ่มต้นเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่เป้เข้าไปสมัครงานเลยแล้วกันเนาะว่าจุดเริ่มต้นของเป้ที่เข้าไปทำงานที่เนี่ยค่ะก็คือบริษัทของเป้เนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลแล้วก็โรงแรมด้วยซึ่งมันมีโรงพยาบาลกับโรงแรมอยู่ในที่เดียวกันคือหมายถึงว่าคนที่ไปพักอาศัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ค่ะทุกคนแล้วก็ที่นี่เขาเรียกว่าPrivatklinik นะเหมือนกับมาพักผ่อนด้วยแล้วก็มีหมอดูแลด้วยอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ในบริเวณโรงแรมหรือว่าโรงพยาบาลของเป้เนี่ยก็คือมันจะมีครบหมดทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสไม่ว่าจะเป็น สระว่ายน้ำแล้วก็มีนวดสปา มีร้านตัดผมมีทุกอย่างเลยในตรงนี้เนาะคือพูดง่ายๆว่าครบวงจรเลยทีเดียวแล้วงานที่เป้ทำนะคะก็คือเป็นงานทำความสะอาดคล้ายๆกับพวก room service อะทุกคนถ้าจะให้เป้เปรียบเทียบนะซึ่งตอนที่เป้อยู่เมืองไทยคือเป้ไม่เคยทำงานทำความสะอาดไงก็เป้บอกไม่ได้นะว่างานมันแตกต่างกันยังไงแบบไหนบ้างแต่ว่างานที่เป้ทำตอนนี้มันเป็นเหมือนโรงแรม5ดาวอะทุกคนแล้วก็งานมันจะต้องสะอาดมากจริงๆวันที่เป้เข้าไปสมัครงานอย่างที่เป้เล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเนาะว่าเป้มีพี่คนไทยเขาแนะนำให้เป้ไปสมัครงานที่นี่แล้วก็ก่อนที่เป้จะไปสมัครงานเนี่ยค่ะก็คือเขาเนี่ยทางประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะให้คนไปทดลองงานก่อน1วันซึ่ง1วันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วแต่ที่ทำงานนั้นๆนะเสร็จแล้ววุฒิอะไรที่เป้เอาไปสมัครทุกคนค่ะเป้อยากจะบอกว่าการมาทำงานที่ประเทศเยอรมันไม่จำเป็นต้องมีวุฒินะถ้ามันเป็นงานพวกนี้ค่ะหมายถึงว่างานพวกในครัวล้างจานทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องใช้วุฒิแต่ว่าจะต้องสามารถพูดหรือว่าสื่อสารกับคนที่นี่ได้ก็คือที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาใช้ภาษาเยอรมันคุยกันใช่ปะคือเราก็จะต้องรู้คร่าวๆหรือว่ารู้เบื้องต้นแหละว่าอะไรเรียกว่าอะไรอย่างเช่นพวกไม้ถูพื้นเรียกว่าอะไร ม็อบถูพื้นเรียกอะไรผ้าเช็ดพื้นหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้านอะไรพวกนี้คือเราจะต้องรู้บ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเท่านั้นเราก็สามารถไปทำงานที่ นั้นๆได้แล้วนะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในบางบริษัทหรือว่าในบางที่เนี่ยเขาอาจจะรับเป็น คนที่เรียนจบ B1 มาหรือว่าจบ A1 มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่กับเงื่อนไขของบริษัท เสร็จแล้วลักษณะงานของเป้ต้องขอโทษมากจริงๆเลยเพราะว่าเป้ไม่สามารถถ่ายรูปเอามาแปะหรือว่าเอามาโพสต์ให้ทุกๆคนดูได้เพราะว่าที่บริษัทเป้เขาไม่ให้นำภาพออกมาหรือว่าไม่ให้ถ่ายภาพออกมาเนาะก็เลยไม่มีภาพหรือว่าวิดีโอมาถ่ายแปะให้เพื่อนๆดูนะคะแต่เอาเป็นว่าเป้จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเอ้ยตอนที่เป้ไปฝึกงานวันแรกปุ๊บคือพี่คนไทยเนี่ยเขาบอกว่าให้เป้ลองไปฝึกงานดูก่อนสัก1วัน1วันเนี่ยเราก็คุยกับทางที่เราต้องไปฝึกงานกับเขาเนี่ยว่าเฮ้ยเราจะฝึกงานประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงพอฝึกงานเสร็จปุ๊บเขาก็จะดูว่าเราสามารถทำได้หรือไม่สามารถทำได้ เสร็จแล้วลักษณะงานค่ะตอนที่ไปฝึกงานครั้งแรกเลยนะมันก็เหมือนการเดินห้องหรือว่าเป็น room service ที่เมืองไทยอ่ะคือให้เพื่อนๆนึกภาพตามนะว่า คนที่ไปนอนโรงแรมอะค่ะก็จะมีแม่บ้านอะมาทำความสะอาดใช่ปะเข็นรถมาคอยเติมพวก กระดาษทิชชู่คอยเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรพวกนี้คือนั่นแหละงานที่เป้ทำตอนนี้นะทุกคนเสร็จแล้วค่ะที่นี่เขาเรียกว่า Zimmerdienst วันที่เป้ไปทดลองงานวันแรกงานที่เป้ได้ทำก็คือ Laufenzimmer หรือว่าการเดินห้องก็การเดินห้องก็เข้าไปดูค่ะว่าผ้าเช็ดตัวเขาใช้เปียกมากน้อยแค่ไหนก็เปลี่ยนให้เขากระดาษทิชชู่มีไหมอะไรพวกนี้ค่ะพวก ยาสระผมครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยคือที่เขาตั้งไว้ให้อ่ะมีไหมอะไรประมาณเนี้ยก็ง่ายๆค่ะแล้วก็ดูดฝุ่นถูพื้น เสร็จแล้วนอกเหนือจากนั้นนะทุกคนก็เวลาแขก check out เนาะ check out หรือว่า Abreise ที่นี่ใช่ปะมันก็จะประมาณว่าเราจะต้องทำความสะอาดยกใหญ่เลยซึ่งที่ทำงานเป้เนี่ยเขาจะให้ทำประมาณ 3-5 คนต่อ1ห้อง ความสะอาดต้องสะอาดเบอร์ไหนทุกคนคือเอาตรงๆนะเป้ก็ไม่เคยเจอว่าทำไมจะต้องสะอาดเบอร์นั้นทุกซอกทุกมุมจริงๆค่ะทุกคนอย่างสมมติว่าเราล้างแก้วอย่างนี้ใช่ปะคือเขาจะหยิบแก้วมาส่องเลยอะทุกคนคือต้องมาส่องกับไฟอะว่าแบบเฮ้ยมันมีรอยนิ้วไหมสะอาดไหมมีคราบลิปสติกไหมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ตามกระจกตามห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือเขาเล็งแบบ45องศาเล็งคือมันจะต้องสะอาดมากๆแล้วหัวหน้าเวลาเขามาตรวจงานทีเขาจะใช้นิ้วลูบอย่างเงี้ยค่ะว่ามีฝุ่นติดนิ้วมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดมีฝุ่นติดนิ้วมาก็ไม่ผ่านนะจ๊ะก็ประมาณนี้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราไปทำทุกๆวันทำแบบนี้ทุกวันใช่ปะมัน ก็สะอาดไงที่ทำงานเป้คือสะอาดมากๆในส่วนของห้องน้ำค่ะเราก็แค่เอาขยะออกเพราะว่ามันจะมีถังขยะเล็กๆในห้องน้ำเนาะแล้วก็เอาขยะออกเสร็จแล้ว ในห้องน้ำเวลาเราทำความสะอาดหรือว่าตอนที่แขกเช็คเอาท์เนี่ย คือจะต้องทำให้ใหม่เหมือนใหม่มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือคราบดำนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องจัดการออกให้หมดลักษณะงานมันก็จะประมาณนี้นะทุกคนถ้าถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากแต่ถ้าถามว่า ง่ายไปเลยไหมสำหรับเป้มันก็ไม่ได้ง่ายมากเพราะว่าบางทีอ่ะเราคิดว่าเราทำสะอาดแล้วไงแต่มันก็ยังไม่สะอาดมันก็ยังแบบตรวจไม่ผ่านอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็มาบอกเราว่าเอ้ยเข้าไปทำงานนะสามารถเริ่มงานได้วันไหนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็แค่ให้เอาพาสปอร์ตเราไปแค่นั้นเองแล้วก็ไปเอาเอกสารหรือว่าสัญญามาเซ็นแค่นั้นเองค่ะเอาเป็นว่าเท่านี้จบ แล้วก็ทำงานได้เลยเป้เข้าไปทำงานใหม่ๆเนี่ยคือเป้พูดภาษาเยอรมันไม่ได้แล้วเป้ก็ไม่รู้ว่าเอ้ย ไอถังอันนี้เรียกว่าอะไรไอที่เก็บของเรียกว่าอะไรแล้วก็แบบพวกม็อบพวกน้ำยาพวกอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เหมือนเราไปเจอทุกวันได้ใช้ทุกวันเรียนรู้ทุกวันมันก็เป็นเองค่ะทุกคนซึ่งไม่ต้องกลัวเลยเรื่องพวกนี้เนาะถ้าถามว่างานหนักไหมในส่วนตัวเป้คิดว่ามันหนักเป็นบางวันค่ะวันไหนที่มีแขกเช็คเอาท์เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็หนักหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะต้องคือห้องนึงเนี่ยเฉลี่ยนะจะต้องทำ ประมาณ45นาทีถึง1หรือ2ชั่วโมงแล้วแต่ห้องว่ามันเปื้อนมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเป้ก็ทำงานที่นี่มาตั้ง4ปีแล้วเนาะ4ปีกว่าแล้ว ตอนนี้งานเป้ก็ได้ย้ายไปอีกที่หนึ่งซึ่งเป้จะไม่ได้มาทำเดินห้องหรือว่าไม่ได้มาทำห้องแบบที่เป้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะทุกคนงานที่เป้ทำตอนนี้ก็เป้จะไปรับผิดชอบตรงห้อง therapy มันเป็นห้องหมอที่เขาใช้สำหรับกายภาพบำบัดของ คนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะของคนที่เข้าพักแล้วก็เป้เนี่ยจะมีหน้าที่คือเติมผ้าให้เขาเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวไม่ว่าจะเป็นผ้าปูเตียงแล้วก็ทำความสะอาดเหมือนกันค่ะคือเช็ดกระจกถูพื้นดูดฝุ่นล้างห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็คือทำเหมือนกันหมดทุกอย่างนะ ก็ประมาณนี้ค่ะประสบการณ์ก็โอเคนะพูดถึงอ่ะคือทำงานที่นี่มันก็สนุกดีวันไหนเหนื่อยมันก็เหนื่อยแล้วก็ทำงานที่ทำงานเป้ส่วนใหญ่เป้จะทำงานกับผู้หญิงซึ่งมันก็มีเรื่องจุกจิกยุ่มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะบางวันลบกันบ้างบางวันรักกันบางวันคุยกันดีบางวันเหม็นขี้หน้ากันอะไรอย่างนี้มันก็มีค่ะแล้วก็การทำงานกับฝรั่งเนี่ยเป้อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าบางทีมันเห็นเราเป็นหัวดำไงทุกคนมันเห็นเราแบบเอ้ยเป็นเอเชียอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาเปรียบนิดนึงเราเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำงานกับคนเยอรมันหรือว่าคนต่างชาติเป้อยากจะบอกว่าอย่าให้เขาเอาเปรียบนะทุกคนเป้นี่แรกๆไปนี่ก็ยอมทุกสิ่งอย่างค่ะหลังๆมาเริ่มรู้เยอะไงเริ่มเป็นแบบเริ่มรู้งานเริ่มรู้มากอะไรอย่างเงี้ยใครจะมาเอาเปรียบก็ไม่ค่อยได้อันไหนที่เราแบบสามารถพูดได้ก็ ก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราแบบอะไรเก็บเงียบได้ก็เก็บเนาะแล้วเป้อยากจะบอกทุกๆคนค่ะว่างานทุกที่มันมีปัญหาเหมือนกันทั้งหมดนะคะคือทำงานกับคนน่ะทุกคนมันก็จะต้องมีกระทบกระทั่งมีอะไรกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติแล้วใครอดทนได้ก็คืออดทนอย่างตัวเป้เนี่ยคืออะไรหูทวนลมได้ก็ทวนลมไปวันไหนมีดราม่าเยอะเป้ก็ไม่ฟังหนีขึ้นไปนั่งอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อยากจะบอกนะว่าที่ทำงานของประเทศเยอรมันหรือว่าหลายๆที่ที่เป้เห็นนะคือเขาจ่ายเงินเป็นชั่วโมงนะคะเขาจะให้เป็นชั่วโมงแต่เป้อยากจะบอกกับทุกๆคนว่า ทำงานที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมันดีตรงที่ว่าพอถึงเวลาทุกคนมันไม่มีการเลยเวลาเลยนะอย่างเช่นเป้ทำงานเข้างาน 5:30 ถึงเที่ยง 15ใช่ปะพอเที่ยงเนี่ยประมาณเที่ยง5 นาทีเป้เริ่มเก็บของแล้วเก็บของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว แต่ถ้าวันไหนที่เป้แบบเฮ้ยแบบอยู่นานหน่อยหรืออะไรหน่อยเขาก็จะบ่นนะทุกคนเขาก็จะไล่เรากลับบ้านคือจะไม่ให้มี Überstunde หรือว่าไม่ให้มีชั่วโมงงานเกินอะไรประมาณนี้คือทำงานกับฝรั่งมันก็ดีตรงนี้เองนะเวลาก็คือเวลาตรงต่อเวลาดีที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะทุกคนเป้ก็มาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนนะที่เขียนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นะพูดมาเยอะแยะมากมายแล้วก็แทบจะไม่หายใจเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เป้รีบมากค่ะทุกคนก็จะต้องไปซื้อกับข้าวอีกนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยใครที่อยากให้เป้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมแนะนำเข้ามานะคะส่วนคลิปที่เป้ยังติดค้างอยู่เดี๋ยวเป้จะทยอยทำให้นะที่แนะนำกันเข้ามาว่าอยากให้เป้แนะนำการแต่งตัวหน้าหนาวฤดูหนาวหรือว่าการที่เป้ใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการเปิดบ้านใหม่โชว์อะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวทุกอย่างพร้อมแล้วเป้จะมาทำคลิปวิดีโอลงให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ